ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ กดกระดิ่งตรงนี้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย วันอะไรเนี่ยนอนข้ามวันข้ามคืนเลย ได้ข่าวว่าจะสอบนี่นะสอบวันไหนเนี่ยฮะ สอบพรุ่งนี้ แย่แล้ว เฮ้ยงั้นไปดู 7 วิธีเอาตัวรอดเตรียมตัวสอบค่ะก่อนจะไปดูพี่ปอปาขอ 10,000 ไลค์ถ้ากดแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะข้างล่างนี้เลยพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ สอบแล้วทำไงดีเนี่ย
คำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานขับขันเท่านั้น <laughs> การถ่ายคลิปเป็นการแสดงทั้งหมด เด็กๆที่ดูอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและห้ามทำตามเด็ดขาดจากพี่ปอปาที่รักน้องๆทุกคนนะคะ
ต้องฟิตร่างกายก่อนสอบ โอ๊ย ง่วงนอนจังเลย พรุ่งนี้ก็ต้องสอบอ่ะ โอ๊ยอ่านอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วนะยิ่งอ่านก็ยิ่งง่วงนอนอ่ะ อย่างเงี้ยต้องฟิตร่างกายสักหน่อยร่างกายเราจะได้ตื่นตื่นตื่น เริ่ม หนึ่ง สอง สาม เอาพี่หมีทำไปสิ สี่ ห้าโอ้ยช่วยด้วย โอ๊ย เจ็ดโอ๊ย อีกสามอีกสาม เก้า โอ๊ย รู้สึกว่ามันจะเหนื่อยแทนนะสิไม่อ่านแล้วหนังสือเหนื่อยอะนอนดีกว่า ต้องอ่านหนังสือให้หนักแน่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องสอบละอย่างเงี้ยเราต้องอ่านหนังสือให้หนักแน่นที่สุด มาเริ่ม เสียงอะไรจะใครมา ไม่ได้ต้องอ่านหนังสือ ไม่ได้ต้องอ่านหนังสือ เสียงอะไรใครอีกแล้วอ่ะไม่ได้ไม่ได้ต้องอ่านหนังสือ เสียงอะไรใครอีกแล้วอ่ะ อะไรเนี่ยโอ้ยจะอ่านหนังสือ อย่างเงี้ยต้องบนบาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดเรมอนขอให้หนูสอบพรุ่งนี้ได้หน่อยเถอะค่ะ ช่วยหนูด้วย พรุ่งนี้เราก็จะสอบแล้วอ่ะเราจะสอบได้ไหมอ่ะอ่านหนังสือไม่ทัน หรือว่าเราจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้ยพูดไม่ค่อยชัดเฮ้ย นี่ไงทีเด็ดเนี่ยนะให้ถูกหวยมาแล้วนับไม่ถ้วน ไม่ใช่ถูกหวยแบบนั้นนะถูกกินหวยถูกกินหวย นี่ไง โดเรมอนเนี่ยเขาศักดิ์สิทธิ์นะให้หวยทุกงวด หวยอะไรเหรอก็นี่ไง1 2ทุกงวดเพราะว่ามี2แขน เดี๋ยวเรามาขอพรกันเลยแล้วกันนะ สาธุถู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 ขอให้หนูสอบได้ขอให้หนูสอบได้เย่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  สาธุเพียง โดเรมอนเนี่ยเขาศักดิ์สิทธิ์จริงไม่เชื่อลองดูพรุ่งนี้ได้เลย พอละแค่นี้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แค่นี้ก็นอนได้แล้วไม่ต้องอ่านแล้วหนังสืออ่ะ เฮ้ย อ่ะนอนนอนนอน โอ๊ยตก อย่างเงี้ยต้องฝึกคอยาว โอ้ยพรุ่งนี้ก็สอบอีกแล้วพี่เกียจอ่านหนังสือจังเลยอ่ะโอ้ยมีตั้งหลายวิชาใครจะไปอ่านหมดเนี่ย เนี่ยต้องหาวิธีเสริมแล้ว อย่างเงี้ยต้องลองแบบว่าคอยาวๆเลยใช่ไหมอย่างเงี้ยเราก็ต้องออกกำลังกายที่คอก่อนนะ โอเคเริ่มดีละ อ่ะมาต่อไป music อ่ะแป๊บนึง โอ้ยคอเคล็ดโอ้ย โอ้ยสงสัยใช้วิธีนี้ไม่ได้ผลน้องๆอย่าลอกเลียนแบบนะคะโอ้ยอ่านหนังสือต่อโอ้ยเจ็บคอเลย ต้องเข้านอนเร็ว โอ้ย เฮ้ย พรุ่งนี้สอบจะต้องนอนเร็วๆนะพักผ่อนหัวสมองพรุ่งนี้เวลาสอบจะได้คิดออกไง ว่าแล้วก็มานอนเร็วกันเถอะ นอนไม่ค่อยหลับอ่ะขอเล่นโทรศัพท์แป๊บนึงแล้วกัน กี่โมงแล้วเนี่ย เริ่มง่วงนอนแล้วเล่นโทรศัพท์แป๊บเดียว ฮะ ตี 2โอ้แม่เจ้าบอกว่าจะนอนเร็วสักหน่อยพรุ่งนี้สอบเช้าโอ้ยปิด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 โอ้ยนอนนอน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุก เฮ้ย8 โมงแล้วโอ้ยเพิ่งได้นอนเองตื่นสายแล้วเหรอ เฮ้ยสายแล้วสายแล้ว ต้องปิดอุปกรณ์ทุกอย่าง ก่อนที่เราจะสอบพรุ่งนี้คืนนี้เราจะต้องปิดทุกอย่าง ปิดโคมไฟ ปิดพัดลม ปิดไฟห้องน้ำปิดม่าน ปิดทีวี ไม่ปิด ปิดแล้ว หนาวปิดแอร์ ปิดตู้เย็น ปิดไฟนอน หลังจากที่เราปิดทุกอย่างแล้วเราจะได้นอนหลับพรุ่งนี้เตรียมตัวไปสอบนะคะสู้ๆนะ เฮ้ย นอนไม่หลับหนังสือก็ไม่อ่านโอ้ยไม่มีสมาธิเลยอ่ะอากาศก็ร้อนเฮ้ย เรารู้ละว่าเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องนั่งสมาธิจิตใจจะได้สงบจะได้มีกำลังใจในการอ่านหนังสืออ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
เริ่ม
น้องปอน้องปอพี่ร้อนน่ะขอเปิดแอร์ได้ไหม นะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ อ้าวอ้าวน้องปอน้องปอเป็นอะไรอะอะไรเข้าสิงหรือเปล่า
มันมาแล้วพี่เกมมันมาแล้ว
อะไรอะไรมาอะไรมา
โอ้ยกระลมที่พี่เกมเปิดแอร์มามันเข้าตรงเนี้ยมันหนาวเบาๆหน่อยสิ
อ้าวเหรอขอโทษขอโทษโอเคเดี๋ยวไปเบาให้นะ
โอ้ย จะนั่งสมาธิสักหน่อยมันหนาวแอร์พี่เกมรีบปิดเลยเร็วๆ
ได้ได้ปิดก็ได้ปิดก็ได้
โอ้ยจริงๆจะใจอ่านหนังสือแล้ว หนาว เป็นไงบ้างคะน้องๆกับคลิป 7 วิธีเอาตัวรอดเตรียมตัวสอบค่ะ ถ้าน้องๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเยอะเลยนะคะ คลิปนี้นะทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นห้ามเอาไปลอกเลียนแบบนะคะ เฮ้ย แต่ว่าอันสิ่งดีๆก็มีนะ แต่ว่าเราต้องตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ จะได้ทำข้อสอบได้ คลิปนี้พี่ปอก็มีคำถามค่ะ เอ๊ะแล้วน้องๆอ่ะมีวิธีในการเตรียมตัวทำข้อสอบยังไงบ้างคะ คอมเมนต์มาบอกพี่ปอกันหน่อยนะ พี่ปอจะได้เอาไปทำตามบ้าง งั้นคลิปนี้พี่ปอขอไปนอนเตรียมตัวสอบก่อนนะคะ พรุ่งนี้มีสอบเช้าต้องนอนไวๆค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย